ส่วนกกตข้อบอกวันนี้มีสาระน่ารู้จากกกตเกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภามาฝากกันด้วยจะมีเรื่องอะไรมาฝากติดตามได้ในช่วงของ
ค่ะ กกตขอบอกค่ะ
กกต ข้อบอกค่ะ
วันนี้กกตขอบอกในเรื่องการเลือกสมาชิกวุฒิสภาและขั้นตอนการเลือก จากคำถามที่ว่าการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแบ่งออกเป็นกี่ระดับและมีขั้นตอนการเลือกอย่างไรบ้างนั้นในเรื่องนี้ขอตอบว่าการเลือกสมาชิกวุฒิสภาแบ่งออกเป็นสามระดับดังนี้ ระดับที่หนึ่งคือระดับอำเภอระดับที่สองระดับจังหวัด และระดับที่สามระดับประเทศแล้วพบกับกกตขอบอกในตอนต่อไป ในเรื่องขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั้งสามระดับค่ะ